สวัสดีครับ วันนี้ร้านเจมิกไบค์เชียงรายครับ มีรถสวยๆเข้ามาใหม่มานำเสนอครับ คันนี้เป็นเอาใจสายคลาสสิกนะครับ คันนี้เป็น รถ Kawasaki Z เก้าร้อย อาร์ เอส นะครับ คันนี้จะเป็น รถ เครื่อง เก้าร้อย ซีซี นะครับ ทรงจะออกแนววินเทจนะครับ จะออกแนวแบบ ย้อนยุคนิดนึงนะครับ ถ้านึกภาพออกก็จะเป็นใครเคยดู การ์ตูนนะครับ ที่ จี ที โอ นะครับ รถของพระเอกนะครับ โอนิซึกะนะครับ อันนั้นจะเป็นตัว แซด ทู นะครับ เป็นตัว เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ แต่อันนี้คือ แซด เก้าร้อย นี่เป็นนวัตกรรมเครื่องยนต์นะ ระบบอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นระบบเทคโนโลยีใหม่นะครับ มีโหมดการขับขี่มีอะไร ช่วยเยอะนะครับ คันนี้ แต่ยังคงความคลาสสิกนะครับ ยังคงความวินเทจ ย้อนยุคนะครับ คันนี้ก็จะเป็นสี ส้มๆนะครับนะครับ รถสวยครับ สีเดิมโรงงานนะครับ คันนี้ ของแต่งคร่าวๆก็จะมีหลักๆก็จะเป็นท่อนะครับ เป็น slip-on ขึ้นมาวายขึ้นมาเป็นตรงนี้ครับ เป็น slip-on ขึ้นมา เป็นปลายโยชิมุระนะครับ งานไทยครับ งานเทียบ ก็จะมีพวก ยึด ตรงด้านข้างนี่ครับ อันนี้ไม่แน่ใจของเดิมหรือว่า ของแต่งนะครับ อันนี้มันติดรถมา ไว้ห้อยไว้พวกกระเป๋านะครับ เบาะแต่งนะครับ ไฟเลี้ยวหลังแต่ง นะครับ ท้ายสั้นแต่ง คันนี้เปลี่ยนยางมาแล้วนะครับ เป็นยาง ซี เอส ที ก็โซ่สเตอร์ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ใช้ยาวๆ มีรองขาตั้งนะครับ มีติด quickshift ให้ด้วยนะครับ ตบเกียร์ต้องกำคลัตช์นะครับ มีครอบตรงสเตอร์หน้า เวลาทำความสะอาดแล้วทำความสะอาดง่ายนะครับตรงนี้ เวลาพวก หินดินทรายหรือพวกน้ำน้ำมันต่างๆมันมา กองกันเต็มเนี่ยครับ มันจะสกปรก อันนี้คือเวลามันเปื้อนเราก็ทำความสะอาดง่ายนะครับ ตัวนี้ข้อดีของมันนะครับ ก็จะมีพวกกันรอยแข้งนะครับ มี crash bar นะครับกันล้ม แล้วก็แคปซูลนะครับ ใส่ป้ายพรบ ปลอกแฮนด์แต่งนะครับ กระจกแต่งเป็นของไทอัม เห็นชัดนะครับ นี่ กันสะบัด วาย เอส เอส พร้อมขาจับ กันรอยฝาถัง กันรอยถัง ตรงรุ่นนะครับ กุญแจไม่ให้สองดอก บุ๊กสวิตคู่มือครบนะครับ รถสองมือ มีชิวหน้านะครับ ชิวหน้าแต่ง ไฟเลี้ยวนั้นหน้าแต่ง กันกาดหม้อน้ำแต่งตรงรุ่นนะครับ เก้าร้อย อาร์ เอส นะครับ นะครับ เครื่องสวยๆครับ ด้านในสะอาดนะครับ ขอท่อใสๆ จานดงจานดิสนะครับ รถสภาพสวยนะครับคันนี้ ครับยางดอกเหลือๆนะครับ ไฟหน้าสวยๆนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ นะครับ นุ่มนะครับ นุ่มติดมือมาก ปองแฮนด์ ด้านนี้ก็นะครับ แคสบาร์ กันรอย ครับ จะทรงก็หล่อๆแล้วครับคันนี้ แล้วก็มีแฮนด์นะครับ ลืมบอกแฮนด์ แฮนด์แต่งนะครับของ Rizoma อันนี้คือตัวปรับระดับเสียงของท่อนะครับ อันนี้แจ่มมากเวลาเข้าด่านเข้าอะไรเงี้ย ปรับอยู่ที่เลขน้อยๆก็เสียงมันจะเบา อันนี้คือผมเปิดไว้สุดเดี๋ยววันรีวิวตอนขับขี่นะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือความเจ๋งของมันนะครับ มันจะควบคุมตัว servo ในนี้นะครับเนี่ยมันจะเป็นสายออกมาอันนี้ โอเคครับ อันนี้ดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์วิ่งมา แปดพัน นะครับ อันนี้ในกล้องมันจะดูแบบมัวๆนะครับ ที่จริงภาพมันจะมันชัดแจ๋วนะครับ แต่ว่าพอเราถ่ายออกมามันจะภาพมันจะกระพริบกระพริบเงี้ยครับ อันนี้เป็นปกตินะครับ ในกล้องผ่านในแค่เลนส์กล้องเฉยๆนะครับ แต่ว่าภาพจริงอ่ะมันจะไม่กระพริบนะครับ บางทีคนมองว่าหน้าจอทำไมลายทำไมกระพริบไม่ใช่นะครับ อันนี้มันผ่านกล้องเลนส์กล้องเฉยๆนะครับ โอเคครับ คันนี้สภาพสวยไม่มีล้มไม่มีอุบัติเหตุนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันครับ นะครับ เสียงนุ่มๆครับมีสปูลยกล้อหลังให้ด้วยนะ เมื่อกี้ลืมแจ้ง โอเคครับ เดี๋ยวขับขี่ให้ได้ชมกันนะครับมีติดควิกชิปเข้าไปก็ทำให้การขับขี่มัน smooth ขึ้นนะครับ คันนี้ผมชอบเสียงมันนะครับ เพราะว่าเสียงมันนุ่มมาก เสียงไม่ลั่นมากนะครับ ถ้าเป็นบิ๊กไบค์ที่ผมเอามา หลายๆคันก็จะเสียง มันจะ ลั่นนิดนึงแต่อันนี้ถือว่าเสียงผมชอบมาก และด้วยความคลาสสิกมันเนี่ยคือ มันดูขี่ผ่านเวลาไปนานแค่ไหน มันก็ยังคงสวยงามนะครับ เพราะมันคงความคลาสสิก คงความเป็นอมตะนะครับ เอาใจไว้จิโกไว้ นะครับ คลาสสิก มีเทคโนโลยีนะครับ มีพวกปรับมงปรับ โหมดเทคอ่า traction ให้ด้วยนะครับ มันจะปรับเป็น traction นะครับ มันจะไม่ได้ปรับเป็นโหมด ผม ขออภัยด้วยเมื่อกี้ผมแจ้งว่าเป็นโหมด แต่มันจะเป็น traction คือปรับ อ่าเขาเรียกว่าการขับขี่ ความปลอดภัยนะครับ โอเค หน้าจออะไรมันดูคลาสสิกมากนะครับ นะครับ มันดูไฟ ต่างๆ คือเขายังคงความคลาสสิก ให้ในตัวรถแต่เพิ่มเทคโนโลยีเข้าไปสมัยใหม่นะครับ ให้มันตามยุคตามสมัยนะครับ โอเคครับ คันนี้ใครสนใจก็ จับจองกันเข้ามาได้นะครับ คันนี้ผมเปิดราคา นะครับ ไว้ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทได้ของแต่งได้สภาพรถแบบนี้ นะครับ ถือว่าหายากนะครับ จัดไฟแนนซ์อะไรได้ปกตินะครับ ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หก สี่ หก เจ็ด ห้า นะครับ Facebook James Wolf Rider รถอยู่จังหวัดเชียงราย ครับ จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ